สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวง by มิมี่13 กับความลับที่จักรวาลอยากจะบอกคุณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมจนถึงวันที่ 21 เมษายนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวราศีเมษในเดือนกันยายนนะคะ มาดูกันว่าเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นยังไงบ้างนะ ชาวเมษชาวธาตุไฟนะคะ อันดับแรกเลยล่ะ ในวันที่ 2 กันยายนเนาะ จะเกิดฟูลมูนขึ้นในเรือนที่ 12 ในราศีมีน เรือนที่ 12 คือเรือนวินาศ เรือนที่ 12 คือเรือนที่เกี่ยวข้องกับความลับ เกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นอดีตชาติย้อนกลับ เจ้ากรรมนายเวร เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตใจ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เขาเรียกว่า จิตใจอะทางจิตวิญญาณอะนะคะ ซึ่งพอมันเกิดฟูลมูนหรือพระจันทร์เต็มดวงขึ้นเนี่ยนะคะในราศีมีน แล้วมันมีดาวเนปจูนซึ่งเป็นดาวประจำของเรือนราศีมีนสถิตด้วย หมายความว่าคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่า ปลดปล่อยพลังของราศีมีนอะ ปลดปล่อยพลังของคุณออกมาพูดผิด ปลดปล่อยพลังของราศีเมษไม่ใช่ราศีมีน ปลดปล่อยพลังของราศีคุณคือปลดปล่อยราศีเมษออกมา คุณต้องยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่เกิดประโยชน์เลยในชีวิตคุณ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ อะไรก็ตามที่คุณทำมานะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไร้ค่าสิ้นดี มันช่างเสียเวลาสิ้นดี คุณทิ้งมันเถอะ แล้วคุณเริ่มต้นใหม่นะ คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงการเดินทางเส้นใหม่ก็ได้นะคะ หรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันเขาเรียกละเอียดอ่อนกับชีวิตคุณมากขึ้น ในช่วงเวลานี้คุณจะรู้สึกว่าคุณยอมจำนนต่อจินตนาการ คุณยอมจำนนต่อเรื่องของจิตใจ คุณยอมจำนนต่อความฝัน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณต้องอยู่กับตัวเอง ทำเถอะค่ะ meditation นะคะ ทำอานาปานสติก็ได้นะคะ ทำวิปัสสนา นั่งสมาธิอะไรก็ได้ ซึ่งสมาธิมิถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับศาสนานะคะ ใครศาสนาไหนก็ทำสมาธิได้ สมาธิคือการทำให้จิตสงบและเกิดปัญญานั่นเองเนาะ จิตสงบคือการอยู่กับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะ ชาวราศีเมษนะคะ ต่อไปหลังจากนั้นนะคะ ในวันที่ 5 นะ เจ้าดาวพุธก็จะเดินทางเข้าสู่ราศีตุลในเรือนที่ 7 เจ้าดาวศุกร์ ก็จะเดินเข้าเรือนที่ 5 ราศีสิงห์ ดาวพุธไปเรือนที่ 7 มันก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการสื่อสารความสัมพันธ์ในเรื่องของคู่รัก ถ้าเรามีคู่รัก partner หุ้นส่วนเรื่องงานก็ได้นะคะ คุณอาจจะต้องมีการเจรจาติดต่อพูดคุยอะไรกับเขาพวกเขามากขึ้น โดยเฉพาะในระดับ องค์กรระดับภาครัฐและเอกชนเลยก็ได้นะคะ ถ้าคุณทำงานที่ยิ่งระดับใหญ่ขึ้น คุณก็ต้องมีทักษะในการที่พูดคุยที่กว้างขึ้นนะ เป็นเกณฑ์ของการติดต่อประสานงาน ถ้าใครมี question mark ในใจว่า เอ๊ะ ถ้าฉันจะเริ่มในการดีลธุรกิจเนี่ยหรือติดต่อธุรกิจกับ partner หุ้นส่วนฉันนะควรเริ่มช่วงไหนดี เอาละตอบโจทย์ให้เลยค่ะ ชาวราศีเมษ 2 กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ดีมากๆนะ ส่วนเรื่องดาวศุกร์เดินทางเข้าเรือนคู่รักก็เช่นกันนะคะ ในวันที่ 5 กันยายนเนี่ย มันทำให้เขาเรียกว่าคุณอาจจะไปเจอกับเรื่องราวของ ความรัก หรือไปปิ๊งกับใครสักคน หรือเป็นการจุดชนวนเริ่มต้นของความสัมพันธ์ หรือความรักที่กำลังจะก่อตัวก็ได้ มี่มองว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ถือว่าดีทีเดียวล่ะ หรือตัวคุณเองอาจจะใช้เวลาอยู่กับลูกมากขึ้น หันมารักลูกของคุณ รักคนในครอบครัวที่มีอยู่แล้วมากขึ้นนะคะ เป็นการใช้เวลาร่วมกันได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้หลังจากนั้นในวันที่ 9 กันยายนนะคะ เจ้าดาวอังคาร ซึ่งอยู่ในเรือนของตัวคุณเองนี่แหละ ราศีเมษนี่แหละ เรือนที่ 1 นั่นแหละค่ะ จะเกิดการ retrograde หรือว่าการเดินถอยหลัง ดาวอังคารเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน การเดินถอยหลังของมันเนี่ย จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่ามันไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นครั้งล่าสุดคือ 32 ปีที่แล้ว แล้วมันมาเกิดขึ้นอีกครั้งคือตอนเนี้ย มันเกิดขึ้นครั้งที่แล้วคือปี 1988 มาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปี 2020 เนี้ยนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่หายากเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเห็นว่าตัวเองอ่ะอยู่ในการช่วงของการแก้ไขอะไร หรือว่าต้องแก้ไขอะไรนะคะ หรือถ้าคุณอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากทำอะไร คุณจะต้องเริ่มทำตัวให้เป็นแบบนั้นแล้ว ในทางที่ดีนะคะ อย่างเช่น คุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างหนึ่งคุณก็ต้องเริ่มในการที่จะทำตัวว่าตัวเองอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างนั้นแล้วจริงๆนะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่มันจะบังคับอ่ะพลังงาน passion ของมันอ่ะจะบังคับให้คุณเป็นไปอย่างนั้นนะคะ แต่คุณที่จะต้องดำเนินการโดยที่คุณไม่สร้างศัตรูอ่ะนึกออกไหม ทำไมมี่ถึงใช้คำนี้ คำว่าสร้างศัตรูคือคำเปรียบเปรยค่ะ เพราะว่าการที่อิทธิพลดาวอังคารเข้าไปอยู่เรือนตัวเองน่ะโอ้โห อารมณ์ร้อนที่คุณเป็นมันจะร้อนเข้าไปอีกอาการโมโหโทสะที่คุณเป็นมันจะเพิ่ม energy และพลังงานเหล่านี้เข้าไปอีก เพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้องสงบด้วยนะคะ แล้วก็ใช้หลักของเหตุผลเข้ามาช่วย ใช้หลักของจิตใจเข้ามาช่วยด้วยนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะ มันเกิดขึ้นในเรือนตัวคุณเองอะ ทีนี้หลังจากนั้นวันที่ 13 กันยายนนะคะ เจ้าดาวพฤหัสเนาะ ดาวพฤหัสอยู่ไหนอยู่นี่ก็จะเดินหน้าแล้วนะคะ หลังจากที่เขาเดินถอยหลังมานาน ดาวเสาร์ก็จะเดินหน้าเช่นกันในวันที่ 29 กันยายน การเดินหน้าของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยมันส่งผลต่อจักรวาลนะคุณ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่ทรงพลังและให้อานุภาพเรื่องของทางบวกอ่ะ ส่วนดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่และทรงพลังที่อานุภาพเรื่องของทางลบ จริงๆอ่ะดาวเสาร์มันทางลบแต่มันดีไหม มี่ว่ามันดีนะคะ มันเกิดขึ้นมันจะทำลายสิ่งที่ไม่ใช่เพื่อให้เราเจอสิ่งที่ดีกว่า ดาวสองดวงนี้กำลังจะเดินหน้านะคะ ถือเป็นเรื่องดีเรื่องนึงของกาแล็กซี่เลยว่างั้น นะคะ ต่อไปหลังจากนั้นในวันที่ 17 นะคะ เปลี่ยนสีก่อน วันที่ 17 สีเหลือง ทำไมไม่ได้ล่ะ วันที่ 17 กันยายนจะเกิด New Moon นะคะ นี่พระจันทร์เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นะ เริ่มต้นวงโคจรใหม่ของดวงจันทร์ในเรือนที่ 6 ในวันที่ 17 เกิดขึ้นในราศีกัน อย่างที่บอกนะคะ การที่ดวงจันทร์เนี่ยเขาเกิดเริ่มการโคจรครั้งใหม่ นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยได้เริ่มต้นในเรื่องนั้นๆใหม่ ในคุณเมษก็เหมือนกันนะคะ คุณเองจะได้เริ่มต้นในเรื่องของการหันมาดูซิว่าชีวิตคุณตอนนี้ปัญหาสุขภาพ มาดูแลร่างกายตัวเองไหม กินมีประโยชน์ไหม พักผ่อนเพียงพอไหม ออกกำลังกายหรือเปล่า คุณควรเริ่มทำ และคุณจะได้มีพลังในการทำสิ่งนี้นะคะ New Moon ควรเริ่มต้น 2 คุณจะไปดูในเรื่องของงานรูทีนที่คุณทำเนาะ ปัจจุบันนี้ลูกน้องคุณ คุณอาจจะได้มีการจัดโต๊ะใหม่ในวันนั้นก็เป็นไปได้ ถือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก็ได้นะคะ จัดโต๊ะใหม่ ปัดกวาดดูซิ คอมพิวเตอร์เราเนี่ย ถ้ามันเก็บข้อมูลจนรกเนี่ย ลองจัดสรรไหม ทำ filing ดูไหมคะ จัดไฟล์ จัดโฟลเดอร์อะไรต่างๆ ให้มันดีนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสุขภาพตัวเอง เราจะเห็นชัด มีการเริ่มต้นกับการดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นเลิกสูบบุหรี่ไหมล่ะ อ่ะ เริ่มวันนี้เลยนะคะ มันคือการทำเพื่อตัวเองล้วนๆนะคะ ลองดูนะคะ New Moon เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ล่ะค่ะ เรื่องของตัวเองซะส่วนใหญ่นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของไพ่ทาโร่นะคะ ว่าไพ่ทาโร่จะว่าอย่างไรบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ เอาละค่ะ มาดูในเรื่องของ ไพ่ทาโร่นะคะ ว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ครอบครัว กระทั่งเรื่องของสุขภาพก็ตามเนาะ อ่ะ ใบแรกนะคะ โอ้ยมาแล้ว 10 ดาบ นะคะ มาล้วนๆเลยค่ะ เรื่องสุขภาพคุณล้วนๆชัดๆนะคะ New Moon วันที่ 17 กันยานั่นเองเนาะ พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรใหม่ในเรือนสุขภาพของคุณนั่นล่ะ ชัดเจนที่สุดละ เดี๋ยวมี่ขอเปิดไพ่ครบก่อนนะคะ The Fool ก็ตามมาฉันใดก็ฉันนั้น Judgment มาแล้วนะคะ จักรวาลกำลังให้โอกาสคุณล่ะ อ่ะเรื่องแรกก่อนเลยนะขอพูดถึงปัญหาสุขภาพก่อนเลยแล้วกันนะคะชาวลัคนาราศีเมษหลายๆท่านจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสุขภาพของตัวเองนะคะหลายๆคนอาจจะเกิดเรื่องของการเข้าโรงพยาบาลพบหมอพบแพทย์ผ่าตัดไม่สบายด่วนขึ้นได้นะคะหรือหลายๆคนมีการก่อกำเนิดของโรคใหม่เกิดขึ้นเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วต้องเจอเอาล่ะถ้าคุณเจอขึ้นมามันเป็นโอกาสที่ดีแล้ววันที่17นี้ที่คุณจะได้เริ่มกำจัดมันคุณรู้ว่ามันจะเป็นโรคเป็นภัยในอนาคตวันที่17นี้คุณเริ่มที่จะปรับตัวซะปรับเปลี่ยนลักษณะการอยู่ลักษณะการเป็นลักษณะการกินทุกอย่างนะคะทุกสิ่งอย่างมันจะได้ไม่เกิดนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เป็นไร ฉันปลงทุกอย่างเกิดก็เกิดไปอ้าวอันนั้นก็แล้วแต่คุณละกันนะคะแต่ว่าอโรคยาปรมาราภาค่ะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีถือว่าเรื่องของสุขภาพมีให้อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะสุขภาพดีทำอะไรได้หลายอย่างมากแต่สุขภาพไม่ดีอย่างหนึ่งแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะคะอ่ะต่อไปในเรื่องของการงานนะคะคนที่กำลังรอคอยงานตกงานหรือกำลังคิดจะเริ่มงานใหม่อยู่กำลังมาแล้ว นะคะมาแล้วค่ะนะคะรอคอยอยู่มาแล้วนะคะเริ่มงานใหม่การเริ่มต้นงานใหม่การที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการงานที่ดีเข้ามานะคะอ่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับการที่คุณจะโดนเรียกเข้าไปทำงานอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นนั่นเองนะแต่ขออย่างเดียวนะคะระวังเรื่องของจิตใจอย่าใจร้อนอย่าโมโหอย่ารีบร้อนนะคะให้เวลากับทุกสิ่งอะใจเย็นๆต้องใจเย็นนะคะดาวอังคารอยู่ในเรือนที่1ของตัวคุณเองด้วยเพราะฉะนั้นมันทำให้คุณอารมณ์ร้อนมากกว่าปกติ ตั้งแต่วันที่9กันยาจนถึงวันที่14พฤศจิกายนนะคะคุณจะมีอาการแบบเนี้ย นะคะยังอารมณ์ร้อนอยู่นะคะทีนี้ ในเรื่องของ ฟูลมูนเดี๋ยวนะ การเงินแล้วใช่ไหมเอาการงานแล้วใช่ไหมคะสุขภาพการงานเอาการเงินนะคะ อ๋อการงานขอต่ออีกนิดนึงค่ะการงานเนี่ยโอกาสใหม่มาจริงๆนะคะจักรวาลจะให้โอกาสคุณนะคะใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่า คุณที่มีโชคดีอยู่แล้ว แต่อยากออกจากงานเนี่ยมันมีคนแบบนี้จริงๆนะคุณคือโชคดีมีงานทำไม่ตกงานแต่อยากออกจากงานด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้ล่ะรู้สึกไม่เติมเต็มหรืออะไรก็ตามเนี่ยจักรวาลบอกว่าจะให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งลองคิดใหม่ นะคะลองคิดใหม่ในเดือนนี้นะคะถ้าคุณคิดดูแล้วถ้าคุณคิดแล้ว มันยังคำตอบเหมือนเดิมก็ follow ตามที่จิตใจคุณร้องขอแล้วกันนะคะแต่จักรวาลจะบอกว่าการที่เริ่มต้นใหม่และโอกาสดีๆของคนเราไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลานะคะอ่ะทีนี้เรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าหวือหวานะคะ แต่ก็มีได้เงินมานะคะ ยังได้เงินมาส่วนใหญ่เงินที่ได้มาจะมาลักษณะของงานกงสี ถ้าใครทำเป็นรูปแบบของธุรกิจครอบครัว หรืองานที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวงานกงสีก็ยังมีเกณฑ์ที่ได้เงินเข้ามาอยู่บ้างนะคะ ยังไม่ถึงกับอัตคัดแล้นแค้นเลยทีเดียวนะ ส่วนถามว่าโชคลาภก้อนใหญ่มีไหมนะคะ อาจจะยังไม่เกิดขึ้นก่อนนะคะ ชาวราศีเมษขอให้รอหน่อยละนะคะ การเงินการงานครอบครัวโอเคนะคะ เรื่องของครอบครัวก็คือมีความสุขดีที่มี่บอกนะหรือว่าใครก็ตามที่ทำธุรกิจกับครอบครัวทำงานเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ คือดีอ่ะนะคะคือดีส่งเสริมมากๆเลยในเดือนนี้นะคะอ้าวสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนกันยายนของชาวราศีเมษก็คือความใจร้อนมี่บอกไปแล้วนะคะ The Nine of Swords ห้ามประมาท อย่าใจร้อน อย่าประมาท อย่าหุนหันพลันแล่น ทุกอย่างคุณต้องใช้สติ และค่อยๆตรองแล้วคิดวิเคราะห์นะคะ ชาวราศีเมษในเดือนนี้อาจจะต้องอยู่กับเรื่องของการ meditation นะ การวิปัสสนา การกรรมฐาน การ นั่งสมาธิอะไรบ้างหน่อย ให้ตัวเองรู้สึกว่ามีสตินะคะ จะได้ทำให้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันดีขึ้น มีกังวลเรื่องสำคัญมากๆแค่เรื่องเดียวคือเรื่องของสุขภาพนะ ถ้าเป็นไปได้ลองดูนะคะ หันมาใส่ใจกับมันหน่อยนะ ก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ชาวราศีเมษเอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันต่อนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะไหนบ้างค่ะ เอาละค่ะ มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนกันยายนนี้จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาแล้ว 5 ดาบ <laughs> ตีกันวุ่นวายหรือยังไงนะคะ 5 ดาบ 6 ดาบ 3 เหรียญ 2 คทา The Lover อ้าว 4 คทามาแล้ว มีแต่ไพ่ดาบกับไพ่ไม้เท้าเนี่ย 7 เหรียญ The Three of Wands อ้าว จริงๆด้วย จำได้ไหม <laughs> มาละ มีบอกว่าดาวศุกร์กำลังจะย้ายเข้าไปเรือนที่ 5 ดาวศุกร์คือดาวความรักและการเงินถูกไหมฮะ มันย้ายเข้าไปเรือนที่ 5 คือเรือนคู่ ในเรื่องของเรือนความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ความรักเดินเข้าหา เจอในเรื่องของความโรแมนติกอะไรต่างๆ เดินเข้ามานะคะ ซึ่งมีมองว่าความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษ ถ้าเกิดว่ามันลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะ คุณก็อาจจะมีการปรับความสัมพันธ์ มาเริ่มจากคนที่เป็นคนโสดก่อนละกันนะ ถามว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะพบรักเนื้อคู่มีคนเดินเข้าหาไหม ตอบเลยว่าใช่นะคะ จะเป็นเหตุการณ์อิทธิพลเนี้ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยล่ะค่ะนะคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เด่นชัดคือคนที่มีความสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือมีแฟนที่ไม่ใช่คนไทยนั่นเอง คนไทยก็ได้อาจจะเป็นเราเป็นพุทธเขาเป็นมุสลิมก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะของ long distance relationship หรือเรียกว่าความสัมพันธ์ระยะไกล ทางไกลนั่นเองความรักทางไกลเนาะแต่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นชิดแชทออนไลน์นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนั้นลองดูเขาดีๆนะคะถือว่าเป็นคนที่ดาวศุกร์นำเข้ามานะคะซึ่งถือว่าดีเลยล่ะ คนโสดกำลังจะเจอคู่แล้วดีใจด้วยนะ หลายๆคนเขาเรียกว่าเจอคู่ก็ตามแหละคุณก็ต้องมีความ ยังไงล่ะเขาเรียกอย่าใจร้อนนะ ชาวราศีเมษใจร้อนคือเป็นคนที่เห็นปุ๊บชอบเลยจะเอาเลยจะนั่นเลยแบบ คือจะถูกใจเลยอะทั้งที่ไม่ได้พิจารณาตรองอะไรมากมายอะคือลัคนาราศีเมษเป็นประเภทที่ว่าเห็นใครถูกใจเอามาก่อนแล้วค่อยมาดูว่าคบกันได้ไหมจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอะลองดูนะคะอย่ารีบร้อนค่อยๆเอามันมาแน่นะคะทีนี้คนที่คุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะนะคะคุณจะไปในทิศทางไหนนะคะคุณจะมีความพัฒนาความสัมพันธ์อะไรขึ้นมาไหมจักรวาลบอกว่ายัง no commitment นะคนที่คุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณก็ยังคงอยู่ในเรื่องของความไม่ชัดเจนอยู่แบบนั้นนะคะ no commitment หมายความว่า อ่ะตีในแง่บวกให้หน่อยละกันเนาะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่เขาบอกว่าอ้าว มาลองคบกันไหมไม่ใช่แฟนนะลองคบกันจากที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะแต่ก็ยังไม่มี commitment ยังไม่มีอะไรที่เป็นคำสัญญาให้คุณอยู่ดีนะคะในเดือนนี้ แต่คุณอย่าใจร้อนล่ะชาวราศีเมษมีกลัวเรื่องเดียวคือใจร้อนนะคะ อ่ะถือว่าดีมากๆถ้าจะให้ดีเนี่ยคุณไปคบชาวต่างชาตินะต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมคือดีมากนะคะต่อไปแล้วถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วล่ะคะชีวิตความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะความรัก Love hate relationship <laughs> มันไม่ได้หมายความว่าคุณทั้งรักทั้งเกลียดนะคะมันไม่ได้แปลตรงตัวแบบนี้นะคะแต่มันหมายความว่าความสัมพันธ์ที่อิงอาศัยในเรื่องของการ balance ความรักกับความที่ชังเนี่ยมันต้องสมดุลไปด้วยกันมันทำให้คุณไม่หลงและเหลิงไปในรักแล้วมันทำให้คุณไม่เกลียดลึกสุดกับความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของการไม่ชอบคุณจะสามารถสมดุลมันได้ซึ่งไพ่ใบนี้มี่ชอบนะมี่มองว่าคนที่มีความรักหรือมีคู่อยู่แล้วเนี่ยถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังจะต้อง balance ความสัมพันธ์ของคุณให้เป็นไปในทิศทางที่ทั้งรักได้ทั้งเกลียดได้แล้วเอามา balance กันน่ะ ไม่ใช่ว่ารักสุดโต่งจนมองไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดีของเขาเลยแล้วก็อันนี้เกลียดสุดไม่ชอบสุดอีแต่ทำว่ารักอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้คุณก็ต้อง balance ความสัมพันธ์โดยรวมแล้วนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเอาเป็นว่าแค่คนโสดมีความรักเข้ามาเนี่ยก็ดีจะตายละเนี่ยนะคะคนมีคู่มีเกณฑ์ที่จะลงร่วมหอด้วยนะคะมีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะดูซิดาวพฤหัสอยู่ตรงไหนนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือน โอเค หลายๆคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์นะ จากคนที่เป็นคู่อยู่แล้วนะคือเป็นแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปว่าเป็นไปสร้างครอบครัวกันหรือไปอยู่ด้วยกันก็เป็นไปได้นะทั้งหมดทั้งสิ้นเอาละค่ะนี่คือคลิปพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะออกมาในทิศทางที่ดีนะคะมีเป็นห่วงแค่2เรื่องสุขภาพกับเรื่องอารมณ์ตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตัด2เรื่องนี้ไปได้หรือลอง manage control มันได้ก็จะดีมากๆวันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่างๆนะคะมีขอให้ทุกท่านมีพลังใจที่แข็งแรงนะสามารถ control ควบคุมตัวเองได้แล้วก็มีกำลังกายที่ทรงพลังนะคะซึ่งราศีเมษมีอยู่แล้วนะคะมีกำลังสมองสติปัญญาที่ฉลาดปราดเปรื่องที่สำคัญขอให้จักรวาลอยู่ข้างคุณและมอบพลังแก่คุณวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ